สวัสดี Vogue Thailand ครับผมเจฟ ซาเตอร์ครับ เป็นตัวของตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ perfect แต่ว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าเราเห็นเขาแล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบเขามีกลิ่นอายของความเป็นตัวเองออกมาอะไรเงี้ยจากโดยที่เขาแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะไรเงี้ยทุกคนมันเป็น one of the kind อะไรเงี้ยแล้วคนที่ embrace ตัวเองหรือว่าคนที่ยอมรับตัวเองได้ผมว่าคนคนนั้นแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะรู้จักคนคนนี้ เป็นความรู้สึกที่แบบอธิบายไม่ถูกมันจะไม่รู้สึกว่าอันนี้มันจะเกิดขึ้นกับอะไรได้ง่ายๆอะไรเงี้ยแบบ one in a very long time อะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่ามันคงจะทำให้เราเปลี่ยนอะไรบางอย่างในตัวเองไปตลอดกาลเลย นึกถึงเพลง Loop <laughs> นึกถึงเพลงตัวเองวันนี้กับพรุ่งนี้ของเมื่อวานอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นแต่งช่วงแบบม.ปลายอะไรเงี้ยช่วงที่เราแบบแอบรักคนคนหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแย่นะแต่ความในเวลาเดียวกันรู้สึกดีอะไรเงี้ยแค่ไปคุยกับเขาแบบนิดเดียวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีแล้วอะไรหรือว่าแค่แบบเขาหันมามองเหมือนได้ให้อะไรเขานิดเล็กน้อยๆอะไรเงี้ยแค่แบบวันละนิดวันละนิดมันก็แบบจิตแจ่มใสแล้วอะไรเงี้ย มันจะสุขไปจนกระทั่งทุกข์ครับ <laughs> มันจะมีความสุขมากกว่าในช่วง period ที่เราได้แอบรักเราได้ลุ้นว่าเอ้ยเขายังไงเขาคิดยังไงหรือว่าเอ้ยเขา อาจจะแบบมีใจให้เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะไปทุกข์ตอนที่เรารู้แล้วว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราหรืออะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่เสมอไปไงเมื่อถึงเวลาหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยเราควรจะบอกเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องพร้อมในสภาพจิตใจว่าเรายอมรับได้ว่าคำตอบมันจะเป็นแบบไหน ผมว่าคนคุยคือคนที่เรารู้สึกว่าคนนี้ต่างออกไปจากคนที่เราปกติเดินผ่านกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ใกล้เคียงกันแล้วมันมีความเป็นไปได้ที่จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าคนคนนั้นเองก็หายากนะในปกติชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะเจอใครหรือไม่เจอใครก็ตามอะไรเงี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยากอะยากที่จะได้เจอคนแบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่งควรจะมีคนเดียวนะครับทุกคนมันไม่ควรจะมีหลายคนนะฮะ <laughs> ไม่มีแบบคุยเผื่อเลือกอะไรเงี้ย จริงๆผมรู้สึกว่าเวลามันแล้วแต่คนนะบางคนอาจจะเร็วก็ได้บางคนอาจจะช้าก็ได้มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกตรงนั้นว่ามันใช่จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่ว่าเราหาคำตอบอันนั้นนะมันได้เร็วแค่ไหนเราทั้งคู่ด้วยนะไม่ใช่เราคนเดียวอะไรเงี้ยมันเหมือน frequency มันจูนกันติดเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละพร้อมละบางคนแบบ2ปีบางคนแบบ3เดือนบางคน2วันอะไรเงี้ยมันแล้วแต่คนอะไรเงี้ย ฟังได้จากเพลงผมนะฮะ <laughs> ผมไม่มีเพลงมีความสุขเลยให้ตายเถอะผมรู้สึกว่า ความเจ็บปวดอ่ะ มันชัดกว่าความสุขอยู่แล้วแหละหมายถึงว่าปกติเราจะจำความเจ็บปวดได้มากกว่าความสุขอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็จำได้ว่า ในโมเมนต์นั้นมันแหลกสลายเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบทุรนทุรายแค่ไหนอะไรเงี้ย มันเจ็บปวดนะแต่ว่า มันฮีลด้วยเวลา ให้ตัวเองได้เศร้าก่อน ให้ตัวเองได้แบบ ฟูมฟายนั่นแหละให้ตัวเองได้แบบทุรนทุรายอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติเราไปเก็บหรือว่าไป คิดว่าแบบเราเข้มแข็งหรือว่าเราผ่านมันไปได้ ในช่วงวินาทีแรกเลยเราไม่ใช่มนุษย์แล้ว <laughs> เราคือสิ่งอื่นแล้วอะไรยกเว้นความสัมพันธ์นั้นจะจบลงโดยที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีความรักเหลือหลงเหลืออยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกอื่นไปแล้วอะไรเงี้ย เมื่อนั้นแหละมันก็จะกลายเป็นความเฉยชาอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันควรจะฟูมฟายทุรนทุรายในวันแรกให้เศร้าจนพอแบบบอกเพื่อนแบบไม่ต้องปลอบเลยขอเศร้าก่อนให้มันพออะไรเงี้ยเราก็ให้เวลามันเยียวยาเราเอง ผมคิดว่ามันไม่ได้มาจากแบบทางเดียวมันมาจากหลายอย่างอะไรเงี้ยเคยคิดว่าแบบครอบครัวอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรเงี้ยบางทีครอบครัวเป็น factor หนึ่งนะสมมติครอบครัวเรากับเขาเข้ากันไม่ได้หรือเรารู้สึกว่ายังไงเราก็เข้ากับครอบครัวเขาไม่ได้มันก็เป็น factor ที่สำคัญนะทุกอย่างอ่ะมันต้องอะไรกันมากๆเลยเช่นทัศนคติ มุมมองความรักมุมมองการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยผมว่ามันต้องอะไรกันมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้แต่ว่าแค่มันสามารถจูนเข้ากันได้อะไรเงี้ยไม่มีอะไรที่มันแบบ สุดขั้วไปคนละทางเลยอะไรเงี้ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตรงเนี้ย factor พวกเนี้ยมันไม่ ขนานกันอะ เมื่อนั้นแหละที่มันจะจบลง เมื่อไหร่ก็ตามที่มันแบบไม่เท่ากันไม่ balance กันอันนั้นแหละครับแล้วมันจะค่อยๆ drain ความรักหรือว่าความสัมพันธ์นั้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เศร้าให้พอเศร้าให้สุดผมจะชอบพูดว่าแบบคือส้มตำร้านแรกมันไม่อร่อยเสมอไปไงมันอาจจะมีร้านอื่นที่มันดีกว่านี้มันเหมาะกับเรามากกว่านี้อะไรเงี้ยรสชาติมันถูกปากเรามากกว่านี้เพียงแต่เราแค่เคยชินกับการออกไปกินร้านเนี้ยเป็นประจำเฉยๆนั่นแหละมันอาจจะมีสิ่งที่ดีๆรอเราอยู่เศร้าได้อยู่กับมันได้อะไรเงี้ยให้เวลามันช่วยเรา หาวิธีของตัวเองในการที่จะผ่านตรงนั้นไปได้อะไรเงี้ยแล้วเราจะรู้ว่าสุดท้ายแล้ว เรามันเข้มแข็งขึ้นว่ะบางทีพอหลอกไปมันอาจจะเจอคำตอบที่ดีกว่าก็ได้มันไม่มีคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับหนึ่งคำถามมันมีคำตอบหลายอันเพียงแค่เรายังหามันไม่เจอเฉย มันขึ้นอยู่ว่าเรามองรักแท้คืออะไรมากกว่า ผมว่ารักแท้ของผมคือครอบครัวคือ ไม่ได้คือรักแท้ละคือรักแท้ในเชิง relationship ที่เป็นความสัมพันธ์แบบ personal อะไรเงี้ยมันมีอยู่จริงนะแต่ในจุดนั้นที่เราเจอเขาหรือใครคนนั้นจริงอะ โอ้มันยากนะกว่าจะเจอตรงนั้นอะไรเงี้ย ก็เลย lead ไปคำถามที่แล้วว่าสุดท้ายแล้วถ้าสมมุติว่า เขาทิ้งเราไปในวันนั้นอะขอบคุณจ้ะที่เขาทิ้งเราไปเร็วๆเราจะได้เจอคนที่เขาเหมาะกับเรามากกว่าเรา มันคือการที่เราอยากจะให้คนคนนี้ได้มีความสุขโดยที่เราไม่คิดว่าเขามีความสุขแล้วมันจะได้อะไรกับเรา simple แบบนั้นเลย มันคือการที่ทำให้แบบอยากให้คนคนนี้มีความสุขนี่คือความรักแล้ว ส่วนมันจะ deeply มันจะ personal มันจะแค่ไหนอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่คนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรารักในตัวตนเขาในทุกๆมุมในด้านที่มันแย่ที่สุดและดีที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายถ้าเราจะอยู่กับใครคนหนึ่งไปเราจะไม่ได้เห็นแค่ด้านใดด้านหนึ่งมันจะเห็นทุกด้าน ในวันที่มันแย่ที่สุดในวันที่มัน Ugly ที่สุดหรืออัปลักษณ์ที่สุดใน relationship จะเป็นบทพิสูจน์ว่า นี่คือความรักของเราหรือเปล่า ผมว่ามันสำคัญทุกคนแล้วมันก็สำคัญกับผมมากๆนะเราเขียนเพลงจากชีวิตจริงมันสำคัญมากๆในการใช้ชีวิตถ้าเราไม่มีความรักมันไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นรักในประเภทไหนก็ตามครอบครัวสิ่งต่างๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเราคือมนุษย์เว้ยมันนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์คือเรามีความรักและเรา อยากที่จะถูกรัก และเราก็อยากจะรักใครสักคนนี่คือความเป็นมนุษย์ที่สุดแล้ว สามารถติดตามนะฮะ Vogue นะครับผมในเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมกับปก Cartier ของ เจฟ ซาเตอร์ ได้นะครับผมแล้วก็สามารถติดตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเจฟที่กำลังจะมาถึงในเดือนเมษายนนะฮะ Space Shuttle Number 8 นะครับผมซึ่งก็จะไปทัวร์กัน 6 เมืองนะฮะถ้าใครอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับผมมาเจอกันได้นะครับผมแล้วก็สามารถติดตามภาพยนตร์ได้นะครับผมเป็นภาพยนตร์ที่เรารู้สึกว่ามันแบบเข้มข้นมากๆในทุกมิติอะไรเงี้ย มีอิงฟ้ามีพีเตอร์แล้วก็เก่งคือทุกคนก็จะ รวมพลังกันทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้โดยที่มีพี่บอสนะครับผมแล้วก็ GDH เป็น หัวเรือใหญ่นะที่นำเรื่องนี้ไปก็เป็น matter ที่สำคัญมากๆในเรื่องที่เราพูดถึงนะครับผมก็ยังไงฝากติดตามด้วยแล้วก็อัลบั้มนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ อยากให้ทุกคนไปจับจองกันนะครับผมก็เป็นอัลบั้มหนึ่งที่เหมือนแบบ การเดินทางตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอะไรเงี้ยมันก็เลย เป็นที่มาของ Space Shuttle Number 8 เนาะมันคือการที่เราได้เห็นอะไรผ่านวิวต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตทั้งหมดมันอยู่ในอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มแรกเลย ซึ่งในนั้นก็จะมีแบบ ไม่ใช่แค่เพลงมันจะมีเรื่องราวหรือสิ่งต่างๆมากมายในอัลบั้มครับผมแล้วก็สุดท้ายฝาก Buju Bakery นะครับผมซึ่งจะฉายในเดือนมีนาคมนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเล่นกับบาร์โค้ดนะไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็สุดท้ายฝากช่วงเอเชียด้วยครับผมเป็นรับบทในเป็น Mentor Vocal ของรายการช่วงเอเชียครับผมฝากผมติดตามผมนะแล้วก็เพื่อนๆ Mentor แล้วก็น้อง trainee ทุกคนด้วยครับขอบคุณมากครับ